สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ป๊าด ฟากผู้ทั้งปุ่นฝนตกด้วย ด้วยล่ะ เบิ่งดูผัว ปี๊ด ทางหนองบัวแดงพุ้นน่ะ มันก็เศษหนองบัวแดงพี่น้องเอ้ย ก็บ่ตกอยู่ภูให้ยายนุ้ยแน่นอ มีแต่ลินลินเนาะพี่น้อง จ้า เด็กน้อยเลิกเรียนมาแล้วเด้อจ้า น้องเต้ยวางโทรศัพท์ไว้ก่อนลูก วางไว้ก่อน มันจะแตกนะครับ
ไม่แตก พังแล้ว
เออ น้องเต้ยสวัสดีครับ เลิกเรียนแล้วพี่น้อง เลิกเรียนแล้ว พากันเลิกเรียนแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เด็กน้อยก็มาแล้ว น้องเตยก็มาแล้ว น้องเตยบ่ค่อยสบายเด้พี่น้อง จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ น้องเต้าตาล สวัสดีค่ะ อีหล่าเลิกเรียนแล้ว อีหล่าเรียนหนังสืออยู่ ป.ใดแล้ว
ป.3 จ้า
ป.3 จ้า อีหล่าอยู่ ป.3 แล้วเด้อพี่น้องเด้อ น้องเตยก็มาแล้วล่ะ น้องเตยเป็นจั่งใดล่ะน้องเตย เมียบ่ เมียบ่ เออ เป็น คือว่าบ่สำบายปานใด นมนอน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เป็นเมนธรรมดา โรคผู้หญิงค่ะ
โรคผู้หญิงซั่นพี่น้อง เออ ก็ธรรมดาล่ะ คันโรคผู้หญิงมันก็อยากเมียอยากลอยรถเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า เออ
เอาปลั๊กไฟมานี่
นั่นเด้ปลั๊กไฟอยู่นั่น แบตเบิด น้องเตยก็เลิกเรียนแล้วพี่น้อง อัน ต้มพะโล้ ต้มพะโล้ยายนุ้ย ว่าบ่กินเว้นเด้อพี่น้อง เอาให้หลาน จ่งไว้ให้หลานคือเก่า หลานมากิน อีหล่าแซ่บบ่ลูก
แซ่บ
หลานได้กลับมาจากโรงเรียนมากิน พอดีพี่น้อง ยายนุ้ยบ่กินนะ หลาน อันน้องเต้ยกับน้องตาล น้องต้าวตาลกับน้องเต้ย กินไข่พะโล้กับข้าวพอดี เลิกเรียนมาหิวข้าวหั่นพี่น้อง กินแล้ว กินไข่พะโล้แล้ว ฝนตกลิ้น ฝนตกบ่แฮงจ้า ฝนตกลิ้น ทั้งบ้านพี่น้องทั้งใดตกแน่นอ ทั้งผู้เด็กน้อยก็เล่นนั่นอยู่ดีล่ะพี่น้อง น้องเต้ยมาได้แล้วลูก
ม.4 แล้วครับ
ม.4 แล้วครับ หล่าตั้งใจเรียนเด้อ อีหยังนั่น ไปเขียนอีหยัง <laughs> มาสักดอก เขียนได้ซื่อ ไปลบออกเด้อลูกเด้อ เด็กน้อยวัยรุ่นพี่น้อง ม.4 แล้ว เต้าตัน ชีวิตเด็กน้อยทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เลิกเรียนมามีหยังก็กินเด้ หิวข้าว หิวข้าวก็พากันกินกับพะโล้ ป้าพอดี ป้าบ่กิน ป้าบ่กินเว็นพี่น้อง แต่ไปหนักแลงมื้อนี้บัดนี้น่ะ บ่กินเว็นนี่ไปหนักแลงได้ ยายนุ้ยหัวล้านบัดทีนี้ก็สิ <laughs> น้ำหนักขึ้นเด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำหนักขึ้น บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ฝนรินแล้ว เอา เอา อันจังว่าเห็ดเผิ้งขมสิออกอีกบ่ล่ะเฮาอะ เป็นจั่งใด เป็นตาเลาะโคกบ่ แต่ว่ามันก็บ่ตก เพราะเห็ดสิออกนี่ล่ะพี่น้อง มันนั่น มันรินแหม รินมาแล้วมันก็เอ้าแหมจ้า ขอโทษด้วยความเสียงดังเด้อพี่น้องเด้อ เออ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก้อนขี้ฝ้าก้อนนั้นไปตกอยู่ฟากภูพุ้นพี่น้อง ตกอยู่ฟากภูเขาพุ้น ป๊าด นะ ทองมีไปไสเนาะ ทองมีเนี่ยเนาะ อยู่เป็นหมู่ยายนุ้ยกินว่า พอน้องมาเลิกมาจากโรงเรียนแล้วแล่นไปไสอีกบุน่ะ ไปแล้ว ไปหาเล่นแล้ว ทองมีไปหาเล่นแล้วเด้อจ้า ดอกไม้นี่ก็ โอ้ย เป็นดอกงามหลายพี่น้อง เป็นขึ้นมาใหม่บานแล้วก็เป็นจุ่มขึ้นมาใหม่บานแล้วก็เป็นจุ่มขึ้นมาใหม่พี่น้อง งามหลาย เพิ่นเอิ้นว่าดอกบาน บานบุรี พี่น้อง งามหลาย ก็จักสิให้เบิ่งหยังพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดอกไม้นำกัน ป่ะ มาเบิ่งนะพี่น้อง ดอกบานบุรี มาแต่ทางพุ้นพี่น้อง มาแต่ทางพุ้นไล่มา กอมันนั่นงะออกมาพี่น้อง โอ้ งามหลาย ดอกบานบุรี สวยงาม น้องเตยเป็น วันนั้นของผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อ น้องเตยก็เลยเป็นอ่อนๆแรงแน่เนาะจ้ะเนาะ พุ้นละจ้า ภูเขา ถนนหมายเลข 201 เนี่ยนะพี่น้อง ทางหลวงหมายเลข 201 คันมาจากกรุงเทพฯก็กรุงเทพฯเมืองเลยพี่น้อง 201 บ้านยายหนุ่ยติดถนนใหญ่เด้อ บ้านยายหนุ่ยอะ บ่ได้อันอยู่ติดเด้อ อันหมู่บ้านอยู่ติดถนนใหญ่เด้อพี่น้อง ไปมาก็ง่ายอยู่เด้ คันมีรถโดยสารเนาะ ตอนนี้มันบ่ค่อยมีรถโดยสารเด้พี่น้อง หาบ่ค่อยเห็นแล้ว รถส้มเนาะ บ่เห็นเลยล่ะ รถสีส้มสมัยอันสองประตู 20 หน้าต่าง บ่เห็นเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ คันบรรยากาศเก่าๆ ก็สิไคแหน่ ในใจยายนุ้ยก็เดี๋ยวให้เบิ่งว่าเด็กน้อยก็มาจากโรงเรียนแล้ว เออย่อแล่นหยอกกันอยู่ อ้ายกับน้องนะจ๊ะเนาะ ลมมา มาคาบขยะอีกแล้ว น้องเต้ยต้องได้เก็บขยะได้เลยพี่น้อง จ้ะ น้องเต้ยเอาข้าวให้ทองมีกินนะจ๊ะ ทองมีกินข้าวแล้ว ทองมีกินได้เด้อพี่น้อง กินบ่ได้แกสิไปคายถิ่มเด้อ มาพี่น้อง กินข้าวนำเด้อลูกเด้อ ทองมี น่ะ ถ้าแกกินบ่ได้แกสิคาบวางเลยพี่น้อง เออ แกสิกินข้าวมื้อนี้ <laughs> มันจะความอยู่จ้า อยู่เป็นหมู่ยายนุ้ยอยู่ ทองมีก็ได้ นี่ล่ะจ้ะ มีเพื่อน คือเป็นหมู่มื้อนี้ก็พอได้ บ่ย้านเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า แค่นี้ รถคู่ใจยายนุ้ยพี่น้อง ยังอยู่คือเก่า <laughs> ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยตลอดมา จ้า บ่ว่าคลิปใดๆ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจากใจจ้า ยายนุ้ยหัวล้าน คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า